พี่ใหม่ ดวงไม่โหดเกินไปพี่คงถูกหวย ฮ่า อยากเห็นบ้านเมืองเรืองโอฬารคงจะเทียมวิมานเพราะเป็นญาติคนรวยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย เออ คนเราเนาะ เคยมีประสบการณ์ ไอ้ วัยรุ่นวัยที่อยากรู้อยากเห็น แต่เอ่อ มันมีเหตุมีปัจจัยเนาะความที่ เอ่อ ไม่เปิดใจให้กัน มัน มันก็เลย เหมือนว่า เหมือนคนไม่รู้จักกันอะไม่ได้ตายจากกันไม่ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ อาจจะ คนน่ะถ้ามันไม่เห็นใจกันไม่ให้ ไม่เห็นใจกันไม่ให้โอกาสกัน ตั้งแต่วันที่ อยู่ตรงหน้ากัน วันข้างหน้าที่โอกาสนั้นไม่เจออีก ก็จะไม่มีเหตุมีปัจจัยให้ได้ อยู่ร่วมกัน ให้ได้ มีไมตรีจิตต่อกัน ความเมตตา ความมีไมตรีจิตเนาะ มันแลกมาด้วยการเสียสละยื่นมือเข้าไปหาเดินเข้าไปหาเอ่ยปากเข้าไปไถ่ถาม มีเรื่องเล่าเนาะ ของ พี่ทวีพี่ทวี ตอนที่เล่าเนี่ยพี่ทวีอายุราวๆหกสิบปีพี่ทวีบอกว่า บ้านพี่ทวียากจนมาก อ่า พี่ทวีได้ปลาไปขายตลาดเด็ก เด็กหญิงทวี ไม่แน่ใจว่าอายุถึงสิบขวบหรือยัง หิ้วปลาหิ้วผักไปขายตลาดหิ้วไปไปถึงตลาดเนาะ ก็ไปยืนเด๋อดาอยู่ในตลาด จนแม่ค้าบางคนเขาสังเกตเห็น พี่ทวีน่ะเด็กอะ เด็กราวๆสิบขวบอะ หิ้วสินค้าไปตลาดด้วยตัวคนเดียวตัวคนเดียวไม่เคยมีเพื่อนพาไปไม่เคยมี เอ่อ ญาติพี่น้องพาไป ไปเพื่อที่จะหวัง อ่า ได้เงินมาเลี้ยงชีพมาต่อชีพจากผักจากปลาที่เอาไป แม่ค้าบางคนเขาเมตตาสงสารเขาก็บอกอีนางมานี่มาทำอย่างนี้มานั่งตรงนี้มาขายอย่างนี้เดี๋ยวยายช่วย เอ่อ ในทุกที่เนาะมันมีคนอยู่สามประเภทหมด คนที่ดีกับเรา คนที่ดีกับเราคนที่เฉยกับเฉยเฉยกับเราและ คนที่รังเกียจเราตอนนั้นเด็กหญิงทวีก็รูปชั่วตัวดำ ตอนนี้ก็ยังรูปชั่วตัวดำอยู่แต่ ทวีก็สู้ชีวิตมาตามเหตุตามปัจจัยของทวีเนาะทวีก็ส่งลูกไปอยู่ต่างประเทศเงินต่างประเทศมันแพงกว่าเรานิดนึงหลายอย่างในชีวิตก็ เพิ่งจะมาขยับขยายได้ชีวิตทวีเริ่มต้นได้เมื่ออายุหกสิบ โน่นนี่นั่นตามเหตุตามปัจจัยทีนี้ อ่ากลับมาเล่าเรื่องกลับมาพูดเรื่องที่ว่าให้โอกาสคนเปิดโอกาสคน คนตอนเนี้ย ในสถานการณ์ของที่เนี่ยมันเป็นตลาดออนไลน์ ตลาดการขายของออนไลน์คนส่วนใหญ่อยากต่อเงิน คนที่มีเงินเนาะก็อยากต่อเงินไอ้คนที่ไม่มีเงิน ก็ อยากต่อวิชาความรู้ อยากต่อเหตุปัจจัย ต่อเหตุปัจจัยที่ จะต่อจากศูนย์กลับมาเล่าเรื่องน้องไนท์เด็กดอยร้อยล้านน้องไนท์เด็กดอยร้อยล้านก็คือ สามี น้องไนท์เนี่ยอายุราวๆยี่สิบ ราวๆยี่สิบปีมี มีลูก ราวๆสองคนลูกคนเล็ก อายุราวๆขวบหนึ่งน้องไนท์ก็เอาผ้าขาวม้านะมัดมัดลูกมัดลูกคนเล็กไว้ไม่มีใครช่วยเลี้ยงนะเด็กสองคน เด็กสองคนนี่ หลายคนเลี้ยงไม่รอดนะหลายคนต้อง หลายคนน่ะพอมีพ่อแม่ให้ช่วยเหลือเนาะเขาก็ฝากพ่อฝากแม่กันหมดเขาก็ไม่ได้มาเลี้ยงเด็กสองคนแต่น้องไนท์น่ะจับผ้าขาวม้ามัด มัดหลังมัดหน้าเพื่อที่จะให้เด็ก ทารกลูกทารกน่ะ ติดอยู่กับตัวเองตลอดเวลาและติดอยู่กับตัวเองแม้กระทั่งยื่นหน้าเข้ามาเรียนเข้ามาเรียนวิชาขายของออนไลน์กับเรา อ่าน้องไนท์ น้องไนท์ ไลฟ์สดไปด้วยลูกอยู่บนหลังกับผ้าขาวม้าไปด้วย ไลฟ์สดไปทำคลิปขายขายของไป และลูกอีกคนนึงก็กระเตงกระเตงป้วนเปี้ยนคานได้เนาะก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นอยู่ในนั้นการกินอยู่ก็ไม่ได้เลิศหรูยูเลกาเนาะเด็กบ้านดอยบนดอยบนเขาหัวโล้นจะมีอะไรกินนักหนาก็ หลายอย่างก็กิน กินอร่อยตามตามธรรมชาติ น้องไนท์เริ่มจากมีเงินในบัญชี เจ็ดสิบห้า สตางค์มาเรียนออนไลน์ กับเราเรียนไปเรียนมา ในบริษัทเราเนาะเรียนไปเรียนมาเอ่อน้องไนท์ก็โพสต์เฟซบุ๊กไปไลฟ์สดไป แล้วก็ทำงานตามที่ ระบบระเบียบของบริษัทสอนไปเอ่อ พอคนอื่นเขารู้เขาเข้าใจไอ้ประโยชน์จากวิชาออนไลน์เขาก็ตามตามขึ้นมาเรียนขายของกับเรา ตอนนี้องค์กรของน้องไนท์ก็เติบโตยั่งยืนอย่างมีความสุข ก็ เพราะน้องไนท์เปิดโอกาสเปิดโอกาสเข้ามา อ่าน้องไนท์เรายื่นมือเข้าไปบริษัทเรายื่นมือไปน้องไนท์ก็ยื่นมือเข้ามารับ เปิดโอกาสให้กันและอีกอย่างหนึ่งก็จะบอกว่า ไอ้เงินของเศรษฐีตอนนี้น่ะเงินสองแสนสามแสนเงินพันเงินหมื่น ฝากธนาคารได้ไม่กี่บาทนะแต่ถ้าเอาเงินนั้นมาลงทุนกับเราได้เรียนรู้ได้ทุกอย่างได้ประสบการณ์ได้สินค้าไปใช้ อ่ามันจะเป็นการต่อเงินที่เร็วมากมากสวัสดีประเทศไทยบ๊ายบาย